สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mn Channel นะฮะ วันนี้นะครับก็อยู่กับ Jack เก้าเก้าแปด อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นบาคาร่านะฮะ วันนี้ผมจะลองเล่นบาคาร่า สิบ รอบนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกับผมหน่อยนะครับว่า ผมจะได้เงิน
And two
หรือว่าเสียนะฮะ
three
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมสำหรับเงินทุนของผมนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าสิบแปด บาทนะฮะ ก็ตีไป หนึ่งหมื่น บาทถ้วนแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแทงกันดีกว่านะฮะ รอบแรกนะครับ ผมขอแทงเป็นฝั่ง ฝั่งเจ้ามือนะฮะ
Money you
เอากดผิดนะ แทงไปที่เท่าไหร่ดี แทงไป แทงไปหกร้อยนะ กะว่าจะแทงห้าร้อยนะครับ แต่ว่ากดผิดนะครับผม สำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปผมอยู่นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม รอบแรกนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นหน่อยนะฮะว่าจะได้หรือเสียนะฮะ เราจะเล่นกันแค่สิบรอบนะฮะ มาลุ้นนะ
For the player,
จะได้เงินหรือเสียเงินนะครับ
Banker wins and you
อ่า ผมทายถูกนะครับ รอบแรกนะ รอบแรกผ่านไปแล้วนะครับ ทายถูกนะ รอบสองฮะ รอบสอง รอบสองผมขอแทงเป็นฝั่ง เจ้ามืออีกรอบหนึ่งนะ ผมคิดว่าน่าจะออกฝั่งเจ้ามือนะครับ ฝั่ง รอบนี้นะ
To see you.
อันนี้รอบที่สองของเรานะครับ
But your time is over and five floating cards for you.
มาแล้วฮะ โอ้โห รอบนี้มีไพ่สายฟ้าถึงห้าใบนะ ไพ่สายฟ้านะครับ ก็คือถ้าใครมีไพ่พวกนี้ที่ขึ้นนะฮะ เราก็จะได้คูณตามตามนี้เลยฮะ คือสี่ สี่เนี่ย คูณสี่ คูณห้า อ่า ห้าเท่า สี่เท่าตามนี้เลยนะฮะ
Is nine over in
อ่า ผู้เล่นชนะนะฮะ โหผู้เล่นชนะและแถมมีไพ่สายฟ้าด้วยนะ
Congratulations.
ผมทายผิดนะครับ รอบนี้ ไม่เป็นไรฮะ นะ เอารอบนี้เอาฝั่งไหนดีฮะ ลองเอาเป็นฝั่งเจ้ามืออีกสักหนึ่งรอบนะฮะ รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับผม
No more bets.
เราจะเล่นกันไม่เยอะนะ เอาแค่สิบรอบนะฮะ
And three of clubs is for us.
อันนี้มีคูณสี่เท่านะฮะ ไพ่สายฟ้ามีสองใบนะครับ คูณสี่เท่าทั้งสอง ใบเลยนะฮะ
For the player, Baccarat for the bank, double truth.
โอ้โห ฝั่งเจ้ามือไพ่สวยนะ เฮ้ย ฝั่งผู้เล่นไพ่สวยนะ โอเค ผมทายผิดนะฮะ
Congratulations.
โอเคฮะ เดี๋ยวเรา อ่า ฝั่งไหนดีฮะ อืม มันออกฝั่ง อ่ะ ลอง
Two is special.
อ่ะ ลองเจ้ามืออีกสักหนึ่งรอบนะฮะ อันนี้เป็นรอบที่สี่นะฮะ รู้สึกว่าสิบรอบของผมเนี่ย มีวี่แววว่าจะมา จะเสียเงินนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผม
To see five lightning.
อันนี้รอบที่สี่นะฮะ
Let's play.
มาแล้ว โอ้โห
Four for the player. Six for the bank. Extra cards for the player. And bank is
อ่า เราทายถูกนะ
three. Congratulations.
รอบนี้ทายถูกนะครับ
Betting time.
อ่า รอบที่ห้าฮะ รอบที่ห้า ไม่ใช่รอบที่ห้า รอบที่หก ผมนับผิดนะ รอบนี้รอบที่หกนะฮะ เอาเป็นฝั่งไหนดีฮะ เอาเป็นฝั่งเจ้ามืออีกสักหนึ่งครั้งนะฮะ นะ ลองแทงฝั่งเจ้ามือนะฮะ รอบที่หกของเรานะครับ
No more box. three hundred three loading cards.
โคตรลุ้นเลยฮะ
Round. Let's play. Eight for the player.
อือหือฝั่งนู้นไพ่สวยนะฮะ
Back for the bank.
นะ เอาฝั่งผู้เล่นอีกแล้วนะฮะ เราทายผิดนะครับ
Congratulations.
คราวนี้เราเปลี่ยนฝั่งบ้างดีกว่านะ ลองฝั่งผู้เล่นนะฮะ เอาที่ห้าร้อยบาทนะฮะ
Betting time. Spotting special compliments to you.
อันนี้รอบที่เจ็ดนะครับ รอบที่เจ็ดของเรานะฮะ เหลืออีกสามรอบนะฮะ
No more box. Ladies and gentlemen, four lighting cards for you, three of clubs.
มาแล้วนะครับ ไพ่สายฟ้านะ โอ้โห มีคูณแปดด้วยนะ ไพ่สายฟ้านะครับ
Six for the player.
อ่า
Ladies and gentlemen, card and card.
ยังไงฮะ เอ๊ มีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่าฮะ เซ็นเซอร์น่าจะมีปัญหาด้วยฮะ รอหน่อยนะครับ รอหน่อยนะ
We apologize for the inconvenience. We will continue as soon as possible. Oh, cutting cards. Last round before the shoe change.
อ้าว
Three for the bank.
สามแต้มนะฮะ
Eight for the bank. Ladies and gentlemen, player number six
อ่าเราทายถูกนะ
three. Congratulations.
โอเคฮะ รอบนี้เป็นรอบที่แปดของเรานะครับ
Choice round.
รอบที่แปดของเรานะ อ่า เอาฝั่งเจ้ามือฮะ
Everything is fine, thank you.
So thank you. And I'll proceed to burn two cards. Thank you so much.
มาเลยครับ มาเลยครับ
Betting time. I wish you the best of luck with the facial. No more bets, ladies and gentlemen, we're expecting to see four lightning cards. Thank you.
โอ้โหฮะ
Baccarat for the player. Three for the butt. Extra card for you.
สาม แต้มนะฮะ อ่า
Extra card for you.
เรา ชนะอยู่แล้วฮะ อ่า
Five cards
ทายถูกนะ ทายถูกนะ
over Baccarat. Congratulations.
อ่า รอบนี้เป็นรอบที่เก้านะฮะ
Spider, special
ต่อไปรอบที่เก้านะ
and perfect for on the team.
ผมเลือกฝั่งผู้เล่นนะฮะ ห้าร้อยบาทนะครับ
Coming side
รอบนี้เป็นรอบที่แปดนะฮะ รอบที่แปดนะ เฮ้ย รอบที่แปดถูกไหม รอบที่ เฮ้ย ไม่ใช่รอบที่เก้านะฮะ รอบที่เก้านะฮะ รอบนี้
No more bets and two lightning cards for you. Four cards is four X and ten of diamonds is five X. Good luck.
อื้อหือ
One for the player.
ข้างนู้นฝั่งไพ่สวยนะฮะ
Five.
อ่า
Another
โอ้โห หนึ่งแต้มฮะ หนึ่งแต้มเท่ากันนะฮะ เสมอ
Congratulations.
เสมอนะ เสมอนะ
Betting time.
อ่า อันนี้เป็นรอบสุดท้ายด้วยนะครับ รอบที่สิบนะ รอบที่สิบนะฮะ ฝั่งไหนดี ฝั่งไหนดี เอาเป็นฝั่ง อ่า ผู้เล่นแล้วกันฮะ ตาสุดท้ายลองเสี่ยงนะฮะ แทงหนึ่งพันเลยนะ รอบ รอบสุดท้ายนะครับ นะ เสี่ยงนะครับ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายฮะ รอบที่สิบของเราฮะ
And four lightning cards for this round. Let's
โคตรลุ้นนะ เกมนี้เป็นรู้กันครับว่าจะได้หรือเสียนะ
Nine
เอาแล้วฮะ ได้เก้าแต้มฮะ
Baccarat for the Baccarat,
เราเลือกฝั่งถูกฮะ
nine over Baccarat.
โหรอดไปนะฮะ
Congratulations.
ถือว่าวันนี้เนี่ยฉิวเฉียดนะครับ สิบ สิบ รอบของเราในการแทงนะฮะ คือสรุปนะ เงินทุนของเรานะครับ ตอนเริ่มเล่นเนี่ย เรามีอยู่หมื่นกับอีกห้าสิบแปด ห้าสิบสองบาทเนาะ เท่ากับเราได้มาประมาณห้าร้อย ตอนนี้เรามีหมื่นกับห้าร้อยห้าสิบแปดบาท เท่าเราก็ได้มาประมาณ อ่า ห้าร้อยนะฮะ
No more lightning cards for you. Again,
ห้าร้อยสามสิบ
four X
ห้าร้อยสามสิบหก บาทได้นะ ถ้าที่เราได้มานะ โอเคครับผมถือว่า ไม่เสียนะ ไม่เสียนะครับ แล้วก็ได้เงินมานิดหน่อยนะครับ ได้มาประมาณห้าร้อยเนาะ ก็เท่านี้ครับ เล่นแค่สิบรอบพอเนาะ ถือว่าได้ค่าขนมแล้วนะครับ
Six,
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้า ผมจะพามาเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวมาครั้งหน้าจะเล่นอะไรดีฮะ จะเล่นบาคาร่าหรือว่าสล็อตดีนะ ก็เดี๋ยว มาดูกันทีหลัง มาดูกันดีกว่านะ พูดผิดพูดถูกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันฮะ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ